สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องปลูกผักกับนายจ๊ะนะครับ วันนี้จะพามาดูผักสลัดที่ผมปลูกไว้ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับ สภาพน้อง ใบหักใบเสียหายเยอะพอสมควรครับ คือตอนนี้ยังไม่มีหลังคาโรงเรือนพลาสติกครับ ก็เลยเกิดความเสียหายพอสมควร คงอีกสักพักถึงจะได้ทำหลังคาโรงเรือนครับ คือช่วงนี้จำเป็นมากเพราะมันเริ่มมีฝนมีพายุเข้าครับ ผักที่เห็นนี่ก็อายุ 5-6 วันหลังจากลงกล่องโฟมนะครับ ยังมีเหลืออีก วันนี้ว่าจะลงกล่องโฟมเพิ่มอีก อันนั้นที่เพาะใหม่จะเป็นบัตเตอร์เฮดครับ นี่เป็นกรีนโอ๊ก โอเคครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ